ครับ มา สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะ สำหรับ ลาวของวันที่ ของวันที่สิบสองเนาะครับเนาะ สูตรตัดเฮาก็เข้าห้าสามเนาะครับเนาะ ห้าสามเนาะครับ สูตรตัดออกมาเนาะครับ สูตรชุดใหญ่เฮาเนาะครับเนาะ เป้าหมายคือเอา หม่องเฮาวงไว้เนาะครับเนาะ เลขออกหกเจ็ด หก หกเจ็ดเนาะครับเนาะ แล้วก็ห้าสามเนาะครับเนาะ ห้าสามสามห้าเนาะครับเนาะ หกเจ็ดเนาะนี่เนาะครับเนาะนี่ หกเจ็ดเจ็ดหกเนาะนี่เนาะครับเนาะชุดใหญ่ ถือว่ามาบนมาล่างเนาะ งวดที่แล้วก็มาบนมาล่างเนาะนี่ ศูนย์ห้าศูนย์เก้าเนาะครับเนาะ วันนี้ก็บนล่างอยู่เนาะครับเนาะ เจ็ดหก กับห้าสามงวดที่แล้วนี่ศูนย์ห้าศูนย์เก้าเนาะครับ ตัวตัดก็ออกศูนย์ห้าเนาะครับเราบ่ได้วง ส่วนชุดนี้เนาะครับเนาะ วันนี้เอามาตามกันเนาะครับเนาะ สูตรของเรานี่ โอ้ เบิ่งก่อนนะครับเนาะ มีอยู่ งวดที่แล้วเนาะก็เจ็ดสอง ชัดบ่เนาะ เจ็ดสองหก เจ็ด ห้าสาม หลักหน่วยเรามีเนาะครับเนาะ หลักหน่วยเป็นห้าเนาะครับเนาะ หก เจ็ด บวกสามเนาะครับเนาะ เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามเนาะครับเนาะ ส่วน หลักหน่วยของเราเนาะครับเนาะ หลักหน่วย คูณสองคูณสาม บวกหลักสิบบวกหนึ่งเนาะครับเนาะ สองหกสิบสอง สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดเอาแต่หนึ่งเนาะครับเนาะบวกห้า หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกสอง เป็นแปดเนาะครับเนาะแปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสองได้หนึ่งเนาะครับเนาะ สองสามสี่ ห้า หก สองสี่หกแปด นี่นะครับว่าแปดตัวเท่ากัน เราสิมาใส่ตัวเด่นเนาะครับเนาะ ตัวเด่นตัวเด่น ตัวเด่นเราอยู่ในนี้มีอย่าง ตัดหลักสิบก่อนเนาะครับ มาหลักสิบมันจะชนอย่างเนาะ หลักสิบ ชนที่สุด นี่นะครับ เอามาชนกันเดี๋ยวเนาะหลักสิบสองสูตร ชนเจ็ด ชนศูนย์ ชนหนึ่งชนสอง หนึ่งสอง ห้า ชนกี่ตัว เจ็ดศูนย์ห้า หนึ่งสอง ชนคือกันนะครับเนาะ วันนี้ชนหาตัว หลักสิบชนห้าตัว ตัวเด่นของเราจะมีหนึ่งสอง ข้างนี้จะมีหก หกเก้า เก้าหนึ่งนะครับเนาะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตัวนี้เราจะเอาไปตัดเนาะ สิบสี่ ทับหนึ่ง หกเก้า มามาจับเลยนะครับเนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา การเสียเวลา เจ็ด เก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับเนาะ เจ็ดห้า เดี๋ยวตัดแต้มออกมาเจ็ดหก จบแล้ว หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง เดี๋ยวสิมาหนึ่งหนึ่งเนาะ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก เก้าเจ็ดไปแล้ว เก้าศูนย์ เก้าหนึ่งไปแล้ว เก้าสอง เก้าห้าก็สวยเนาะครับเนาะ เก้าห้า หนึ่ง หนึ่งเจ็ดมีแล้ว หนึ่งหนึ่งศูนย์เนาะครับเนาะ หนึ่งเจ็ดมีแล้วหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองมีแล้ว หนึ่งห้ามีแล้ว มาหก เจ็ดห้าเจ็ดหกมีแล้ว หกศูนย์ หกหนึ่งมีแล้วเนาะครับเนาะ หกห้า หกห้า หกห้าหกสอง หกสอง หกหนึ่งหกห้าหกสอง มีอยู่ส่ำนี้เนาะครับเนาะ หกสอง เก้า เก้าหกเนาะครับเนาะ เก้าเจ็ดมีแล้วบ่เก้าเจ็ดมีเดียว เก้าหกเก้าเจ็ด เก้าศูนย์เก้าสองเก้าห้าตัวเดียว เก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าเนาะครับเนาะ สิเหลืออยู่ส่ำนี้เนาะครับเนาะ นะ เราสิมาแต้มเบิ่งบาดนี้แต้ม แต้มหกไม่มี แต้มแปด แต้มเก้าไม่มีแต้มศูนย์ แต้มหนึ่ง แต้มสอง แต้มเนาะครับเนาะตัดแต้มเลย แต้มสามแต้มสี่หรือว่าสิเอาแต้มเนาะ แต้มห้า แต้มหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสี่ แต้มเก้าไม่มี แต้มเจ็ดแต้มหกไม่มี แต้มหนึ่งมี แต้มแปด มันคือเดียวดายแท้ อืม เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งชุดน้อยเนาะครับเนาะ ชุดน้อยหลักสิบเรา หลักสิบเราสิชนหยัง เจ็ด ศูนย์หนึ่งสอง ห้า เจ็ดศูนย์หนึ่ง สองห้า หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ อืม หลักสิบที่สุดนี่เลยเนาะสิบเนาะเนาะ เจ็ด ก็สิมาศูนย์ ศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้า ถ้าให้ผมมาก็สิเก้าห้าได้นี่ เก้าห้า หลักหน่วยก่อนเนาะครับเนาะ หลักหน่วย เก้าหนึ่ง สองสามสี่ห้าหก สองสี่หกเจ็ด มันต้องมีเจ็ดดินี่สองสี่ หก เจ็ด เฉพาะว่ามันต้องมีเจ็ดตัวหนึ่ง สองสี่หกแปดเออมันต้องมีเจ็ด เราต้องจับใหม่เจ็ดเจ็ดอีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ โอ้แน่ เจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ดมีแล้วเนาะ ถ้าหกเจ็ด หกเจ็ดก็มีแล้วเนาะ เจ็ดสองมีแล้ว เจ็ดห้าก็มีแล้ว ขาดเจ็ดศูนย์เนาะครับเนาะ เจ็ดศูนย์น่าสงสัยเจ็ดศูนย์ ขอเต็มขอเต็ม อืมหลักหน่วยเราต้องมีเจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เพิ่มใส่อีกสองตัวเนาะมันมีเจ็ดเจ็ดเนาะครับเนาะ มันต้องมีเจ็ด ส่วนไปที่ หลักหน่วยได้ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หก โอ้โหหลักหน่วยส่วนเยอะเหลือเกิน หน่วยเนาะครับเนาะ หน่วย หนึ่งสองสามสี่ ห้า ส่วนหกเสลย อืม เอามาเบิ่งชุดหน่อยก่อนเนาะ ชุดหน่อยส่วนไปเลยหาโตหกโต สองสี่ สอง หกโตหลักหน่วยเนาะครับ มาใส่โต อันนี้โดนเนาะครับเนาะเจ็ด สงสัยสิมาเจ็ดแล้วล่ะ อืม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า งวดก่อนนี้ชนที่ ห้าก็ยังมาหาเนาะครับเนาะ หากับเจ็ด ห้า เจ็ดห้า สอบเจ็ดเนาะ มีเท่านี้เนาะสอบเจ็ด เจ็ดหก ถ้ามี ถ้ามาหนึ่งก็คือหนึ่ง ศูนย์ หนึ่งห้าเนาะครับเนาะ เอาตัววิ่งเข้ามาตัดเนาะ ตัววิ่งของเราตัววิ่งของเรามีหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ด จะมาสามศูนย์ สามศูนย์ตัวหนึ่งนะครับเนาะ หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ถ้ามาหก หกศูนย์ หกห้านะครับ หกหาหรือว่าหาหกนะครับเนาะ สิตัดเดียวสำนีเลย ถ้ามาศูนย์ ศูนย์ก็สิเหลือส่ำนี้เนาะ ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะครับเนาะ ศูนย์หกมีได้ อ่ะ มาแต้มตัดแต้มสุดหน่อยเนาะครับเนาะ สุดน้อยตัดแต้ม แต้มก็มีแต้มแปด แต้มเก้าไม่มี เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แต้ม แต้มหกดูท่าจะไม่มีแต้มหนึ่ง หนึ่งห้า แต้มสาม แต้มหกดูท่าจะไม่มี แต้มหนึ่ง แต่ว่าหกก็เสียใจบ่ได้ตัวเด่นเนาะครับเนาะ ตัวเด่น มันก็ติดหมดเนาะครับเนาะ นึกว่าสิออกตัวบงเนาะครับเนาะ แต่ว่าชุดแน่ๆชุดตัวนี้เนาะครับเนาะ ชุดใหญ่ของเราเนาะครับ ชุดใหญ่เนาะครับเนาะ แต่ชุดเขาที่ชุดเนาะคือชุดใหญ่ ชุดนี้บ่มาบนกับมาล่างเนาะครับเนาะ แต่ว่าย้อนหลังไปเกือบยี่สิบสามสิบงวดนี่ยังบ่หลุดอยู่เนาะครับเนาะ นี่ถ้าให้เลือกเอาติดเจ็ด ติดหก ติดหนึ่งเนาะครับเนาะ ตัวใดติดเจ็ดนี่เนาะ ติดหนึ่ง ติด ติดเจ็ด ติดหก เจ็ดห้าเจ็ดหกก็มีเด้อนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับเนาะที่เข้ามารับชมให้กำลังใจนะครับเนาะ ฟังคำเตือนเนาะครับเนาะ สูตรมีเขามีหลุด เป็นแค่เพียงแนวทางเนาะ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะครับเนาะ สร้างคลิปมาเพื่อความบันเทิงเนาะครับเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะครับเนาะ ได้นี้จบไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ